ได้เวลากินข้าวแล้วนี่วันนี้เพิ่งได้กินข้าวนี่พี่น้องเอ้ย3 ทุ่มละ ยุ่งมาก ทักทายทักทายหวัดดีเพื่อนเพื่อน ต้มปลาโล แล้วก็แกงหมูหน่อไม้ ต้มปลาโลนี่ของหรอย เป็นภูมิแพ้ ซืดซาดซืดซาดไม่หยุด หรอย มาตะเพื่อนเพื่อนเออ กินข้าวบ้านเรา หรอยมาก แกงหน่อไม้ หมูสามชั้น ผัดเผ็ด ใส่พริกสด กินเผ็ดๆ กินหายๆ ไป ไว้หลบบ้านเราไม่ต้องทำ กินที่ร้าน หรอย ปลาโลนี่ ไข่ อยู่คนเดียวต้มไข่เจ็ดหน่วย เพราะชอบกินไข่ บำรุงดี เพื่อนๆ คนไทยมาจากบ้านเราเนี่ย คนใต้มาบ้านเรารับรองไม่อด ยังไรไม่ไรปลาป๋องไม่ขาดบ้าน ซื้อไว้ตลอดนะปลาป๋อง ยำปลาป๋องไข่เจียวน้ำซุปบ้านเราสุดยอดแล้ว กินข้าวอิ่มแล้ว อยู่นาน 20 30 ปีพรือก็ต้องกินข้าว กินไม่ได้ กินขนมปังบ้านเขา ข้าวบ้านเขา เรากินไม่อยู่ท้อง ของเขาก็อร่อยนะ แต่ว่าเราชินกินข้าว ข้าวอร่อยว่าลุย ไม่ได้พริกน้ำปลา ไข่เจียว ได้แล้ว นี่จริงปันมีไปปันนี้นี่สุดยอดเลยนะ มาตาพี่น้องเอ้ย กินข้าว กำลังหรอยอยู่ ก็ขออนุญาตกินข้าวก่อน ค่อยมาโบใหม่แล้วนะ เพื่อนๆ หวัดดีจ้า